ดวงเจ้าสัวจับออร่าพุ่งทะยานฟากฟ้าคนเกิดเจ็ดวันบทความดังกล่าวนี้เป็นความเชื่อของคนไทยที่เกิดขึ้นมาช้านานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณนานกาลเพราะในเรื่องของดวงนั้นคนไทยหลายๆคนมากที่ชอบในการดูดวงค่ะ เพราะดวงนั้นสามารถเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราได้เช่นกันค่ะเช่นเดียวกับวันนี้ค่ะเจ็ดวันเกิดวันไหนกันบ้างมีดวงพิเศษมากคนเกิดวันอาทิตย์เปิดดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะเห็นได้ว่าหมอดูหน้าคนได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ดวงแข็งทำอะไรก็จะไม่ค่อยเจอกับปัญญาใหญ่ๆสักเท่าไหร่แต่ชัดเจนเลยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น คนเกิดวันอาทิตย์เจอกับปัญหาเรื่องเงินเรื่องการติดต่อเจรจาทำให้ชีวิตถึงจะผันเปลี่ยนไปแต่โชคชะตาก็ยังคนเข้าข้างคนเกิดวันอาทิตย์หลังผ่านในช่วงกลางเดือนนี้ สิบหก เมษายนเป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภกับใครเขาบ้างเด่นชัดเรื่องดวงการเงินมีทรัพย์มากมาเยือนใครที่ยังโสดจะได้พบคนมีฐานะปานกลางเป็นคนที่ดีขยันทำมาหากินหากได้คบด้วยแล้วนั้น ดวงชีวิตจะช่วยหนุนนำสร้างความสุขความรุ่งเรืองให้ชีวิตอ่านแล้วดีมีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทินสาธุ คนเกิดวันจันทร์ใครที่เกิดในวันนี้เกิดวันจันทร์ดวงชีวิตของคุณในช่วงที่ผ่านมานั้นเจอกับความเหนื่อยความยากลำบากมามากมากกว่าคนอื่นงานที่ทำอยู่ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ดั่งใจแต่ก็ต้องทนจำใจทำต่อไป ในเมื่อบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้ยังไม่ลงตัวชีวิตคุณวนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดทั้งสามเดือนที่ผ่านมาแต่หลังผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ในช่วงวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไป เป็นวันดีมีชัยทำการงานสิ่งใดในช่วงนี้จะเห็นผลเป็นพิเศษใครที่กำลังกอบโกยหรือกำลังจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนั้น จะเป็นดวงโชคที่ดีได้คบค้าสมาคมกับใครในช่วงนี้จะได้ผลพลอยได้เยอะมากเป็นพิเศษดวงจะเริ่มเปิดหลังวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไปช่วงนี้จะมีโชคหนุนนำมีจังหวะดีๆที่จะได้จับเงินล้านก้อนแรกในชีวิตอ่านแล้วดี มีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทินสาธุสาธุ คนเกิดวันอังคารเกิดวันนี้วันอังคารบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเจอกับมรสุมในเรื่องของการเงินหนักมากชีวิตอยู่ในช่วงพลิกผันดวงไม่ดีเจอปัญหามามากมาย อย่างยิ่งในเรื่องของปัญหาคนบางคนที่ร่วมงานด้วยก็พยายามเอาเปรียบคุณอยู่เสมอทำให้ชีวิตในหลายๆด้านประดังเข้ามาช่วงช่วงระยะเวลาเดียวแต่แน่นอนว่าวันเปลี่ยนดวงย่อมเปลี่ยนตามวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไป ดวงชีวิตจะขอขวบเปลี่ยนอีกครั้งทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำดวงเพียงแต่ชี้แนะแนะนำให้ไปตามทิศทางที่ดีเท่านั้นช่วงนี้แนะนำให้ช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆทำอะไรไม่ต้องไปหวังผลลัพธ์ หรือผลกำไรให้ทำด้วยความเต็มใจแล้วจะได้ดีเองและในช่วงนี้บอกเลยบุญหนาแนะนำให้สร้างบุญเพิ่มเป็นบุญการสวดมนต์นั่งสมาธิจะช่วงชี้นำทางดีๆอย่างแน่นอนปีหน้าใครรอรถหรือบ้านก็จะได้ตามที่ฝันไว้อ่านแล้วดี มีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทินสาธุ คนเกิดวันพุธสำหรับคนที่เกิดวันพุธเห็นได้ชัดว่าในช่วงที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นเจอกับปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินมากหาเงินมาใช้จ่ายไม่เพียงพอจับต้นชนปลายไม่ได้อีกทั้งยังเจอพวกที่ไม่เอาไหน คอยมาระรานให้เจอปัญหาซ้ำๆหลายอย่างที่คนเกิดวันพุธเจอมานั้นค่อนข้างจะหนักพออาการเหนื่อยกับภาระหน้าที่เหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานนี่คือดวงชะตาที่คนเกิดในวันพุธจะต้องเจอแต่ไม่ช้าไม่นานก็จะผ่านไป จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาที่ดี หลังผ่านช่วงวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไปดวงจะดีขึ้นมีเกณฑ์ได้พบเจอโชคลาภที่ตามหา หลายสิ่งที่กำลังลงมือทำอยู่จะแสดงออกให้คุณได้รับรู้ ได้ทำความคุ้นเคยกับมัน ใครที่ไม่เคยหรือไม่ได้ถูกดวงตัวเลขมาเนิ่นนาน ครั้งนี้จะได้พบโชคลาภอย่างแน่นอนอ่านแล้วดี มีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทิน สาธุสาธุขอให้เป็นจริง คนเกิดวันพฤหัสสำหรับใครที่เกิดวันพฤหัสดวงของคุณที่ผ่านมานั้นเจอกับโชคชะตาที่มีปัญหาพอสมควร เหนื่อยกับการทำงานที่ยุ่งยากคนรอบข้างก็นำพาปัญหามาให้หลายๆอย่างเหมือนเป็นเวรกรรมที่ต้องเจอแน่ๆ แต่หลังผ่านพ้นในช่วงอาทิตย์นี้ไปได้แล้วนั้น โชคชะตาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ไม่ถึงกับพุ่งแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆยาวไปถึงช่วงสิ้นปีเลยทีเดียวใครที่ทำงานหนักมามาก มีโอกาสดีๆที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปิดดวงโชคลาภขนานแท้ในสัปดาห์หน้าอีกทั้งในช่วงชีวิตของคุณคนที่ยังไม่มีคู่ครองมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนดีเป็นคู่ได้พบคนที่ขยันทำมาหากิน และในช่วงปีหน้าบอกเลยว่ามีโอกาสได้พบเงินก้อนโตที่ได้จากการทำงานหนักมาครอบครองทุกสิ่งอย่างจะเริ่มดีเน้นย้ำวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไปนี้จะได้โชคลาภเป็นพิเศษเตรียมรอรับโชคได้เลย ใครที่สร้างความดีมีเมตตากับคนอื่นไว้มากๆจะได้พบเจออ่านแล้วดีมีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทินสาธุ คนเกิดวันศุกร์คนที่เกิดวันศุกร์เกิดในวันนี้เป็นคนที่ดวงดีมากๆในเรื่องของการพยายามการงานหากตั้งใจแน่วแน่ในการกระทำแล้วละก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความมานะอุตสาหะ การที่จะเข้าเรื่องดวงของสัปดาห์หน้ามาพูดถึงในช่วงเดือนที่ผ่านมากันก่อนในช่วงที่ผ่านมานั้นชีวิตคุณค่อนข้างเหนื่อยกับการใช้สมองสมาธิลำบากในเรื่องของการทำงานมากมีปัญหาเข้ามาตลอดแต่สุดท้าย สิ่งที่คุณเจอก็จะผ่านไปแน่นอนว่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันจะไม่เกิดขึ้นหลังผ่านวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปชีวิตจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้ช่องทางในการทำเงินใหม่จะได้คนคอยช่วยงาน ต่อยอดสิ่งที่ทำอยู่การงานหรือการเงินจะดีขึ้นมาทวีคูณความสามารถชีวิตจะเหนื่อยน้อยลงแบบเห็นได้ชัดอีกทั้งหลังจากที่ไม่ได้มีดวงโชคลาภช่วงนี้จะต้องมีโชคอย่างแน่นอนใครสร้างกุศลผลบุญไว้เยอะ แบ่งปันให้ผู้อื่นไว้มากทุกสิ่งอย่างก็จะสมดังใจหมายอย่างแน่นอนอ่านแล้วดีมีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทินสาธุสาธุเป็นจริง คนเกิดวันเสาร์สำหรับผู้ที่เกิดวันนี้เปิดในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาเหมือนกำลังเจอกับอุปสรรคนานานับประการแน่นอนว่าตัวคุณเองนั้นเหนื่อยและลำบากมากๆแต่คุณก็สามารถผ่านมันไปได้เสมอท้ายที่สุดแล้วนั้น ไม่ค่อยได้ความช่วยเหลือจากใครนอกจากความสามารถในการพยายามของคุณเองและคนใกล้ตัวเท่านั้นหลายสิ่งอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแม้กระทั่งสภาวะจิตในเรื่องของการทำงานเจอปัญหาบ่อยครั้งกับเพื่อนร่วมงาน แต่พูดออกไปไม่ค่อยได้เพราะจะทำให้เกิดปัญหาระยะยาวคุณจะต้องอดทนสร้างเนื้อสร้างตัวการงานทุกอย่างทุกที่ทุกคนย่อมมีปัญหามีอุปสรรคไม่ใช่เพียงคุณเพียงคนเดียวทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยความที่ตัวคุณเป็นคุณเป็นคนประเภทที่ว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆสุดท้ายคุณจะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดไปได้แน่นอนและดวงชะตาของคุณนั้นในช่วงของวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไปมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนโตดวงเปิดทรัพย์ รับโชคแบบไม่ทันคาดคิดอ่านแล้วดีมีดวงใหญ่ขอจงรับแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเทินสาธุสาธุ